아, นิดหน่อย นิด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 หน่อย
อ่ะนี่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 
นิดหน่อย
ไหนคุยภาษาไทยคุยภาษาไทยได้ไหมเนี่ยรู้เรื่องไหมเนี่ย
เอาพี่เบียร์ไปไหนครับวันนี้
이름 부터 물 어봐.
ไม่เข้าใจ 사장님 사장님
아,
어 나가셨어요. 어 ไปไปข้างนอก
아, ครับไปครับ
อ๋อไปครับอ๋อ
ห้องน้ำ
อ่า
อ่า
อ่าร้อนร้อนไหมครับ
อ่าร้อนมาอ่าร้อนมากครับ
อ๋อร้อนมากโอ๊ยพูดไทยเก่งนะเนี่ย
อ่า
ฉันสอนเองจ้าเจ็ดบทแล้วจ้าคิวแท
เอาจริงเหรอ อ่ามีแฟนเป็นอ่าพี่แพรเป็นยังไงบ้างครับ
เอาไปดีครับ
ทำไม
ถามเป็นยังไงบ้างตอบสบายดีครับ
ผมไม่คิดว่าจะเข้าใจประโยคเมื่อกี้นะยาวมากนะโอ้แต่เก่งมากเลย
우리 시그니처 인사 한번 같이 해주세 요.
어 디 어디?
시그니처 인사 자.
안녕하 세요
아.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมซองวอนโอปป้า
อ่าผม성원 오빠 오케이
자, 빠빠빠빠빠 하나 둘 셋.
สวัสดีครับผมซองวอนโอปป้าปะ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 
สวัสดีครับผม 성원 빠 빠빠 빠
<laughs>
아, 아 이런 거야?
어때 어때?
좋아 좋아. 아 나 근데 유튜브에서 봤어. 초반에 이렇게 인사하는 거 본 거 같아.
맞아, 내 가 유 튜 브 많이 보여줬, 보여 줬어.
아 감 사 합 니다. 음 이게 제 첫 라이브
어때?
첫 라이브 첫
틱톡, 틱톡 라이브 go go?
첫 첫이야 이거 첫
นี่คือการ
아 지금
ไลฟ์ TikTok ครั้งแรกของคิวแท
어. ใช่ใช่ครั้งแรกอันนี้อันนี้จริงๆอันนี้จริงๆครั้งแรกเอ้ยอันนี้ไม่ใช่ดิเอ้ยเอ้ยอันนั้นอะไรนะอย่างนี้เหรอ
เป็นไง สนุกไหม เอ้ ย
จริงๆครับผมจริงๆไม่เคยไม่เคยอะไรนะที่ตอนนี้เป็นกระแสอยู่ใช่ไหมไลฟ์
มาดิ ถ้าอยู่เข้าวงการ
ใช่
TikTok นะ TikTok แต่
อ๋อจริงเหรอโอ้แต่ไม่จริตไม่ค่อยเก่งอ่ะ
มาไหม นั่นไงจริตไม่เก่งตรงไหนจ๊ะ
ใช่ไม่ค่อย ไม่เก่งคือทำ YouTube มานานแล้วไงมาไลฟ์นี่แล้วใช่โอ้แต่ว่าคนเกาหลีคอมเมนต์เยอะมากเลยเนาะ
เออ คนเกาหลีคอมเมนต์เยอะ นี่อ่ะ 안녕하세 요 คนเกาหลีสวัสดีค่ะ
โอ้เราพูดไทย พูดไทยแล้วคนเกาหลีเข้าใจไหม
คนไทยดูเยอะถ้าเป็น TikTok
อ๋อคนไทยดูเยอะอ่า
ช่วงแรกก็มีเกาหลีเยอะบ้าง แต่ว่าสมัยนี้คนไทยดูเยอะกว่า
안녕하세요. 제 이름은 규태 오빠입니다.
당신 은
어,
예.
요?
아, 안녕하세요. 저는 성원입니다.
ว้ายพี่ภ
พีู่ปูขอบคุณค่ะ
มิขอบคุณค่ะพี่ภูมิขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงซองวอนเจอ เอ้ยคิวแทเจอซองวอนครั้งแรกเออจุ่มขาไก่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 
โอ้ยผมผมชอบดูอ่ะผมชอบดูไอ้
เร็วๆ อันจันจัน
เอาไปพี่สมนนั่งเนี่ย
아, 네, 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 네.
มาคุย เนี่ยผมผมชอบดูไอ้พี่พี่ทำคอนเทนต์มากเลย
ไหน
อ่ะ
สัมภาษณ์ซิ
ผมผมดูอันที่แบบอ่าอันนั้นผมตลกมากเลยดูสามรอบมันจะมีอันที่แบบไอ้พี่ขับรถใช่ไหม
อันไหน อืม
ก็สองคนก็แบบว่าเห็นผู้หญิงสวยๆผ่านใช่ไหม
อ่ะ
ก็พยายามหยิบกล้องถ่ายกระจกใช่ไหมแต่มีหน้าของพี่แพรนะอันนั้นดูไปสามรอบแต่ตลกมากเลยนะชอบชอบ
เออ เออบอกว่าความจริง
โอ้แต่ตัวจริงหล่อหล่อมากเลย
หรอแบบนี้เชื่อ
เออ หล่อหล่อใช่ใช่
เธอประเมินว่าแบบ
รอรออุ้ย
สำหรับจะเป็นผู้ชายของพี่นี่ในในฐานะน้องชาย
문화좀 안 꺼.
ให้
아니 잠 장이 아니 장이 장 아니 장이
원
아니ไม่ไม่ไม่ก็จริงๆเหมาะสมกันมากเลยเหมือนแบบพระเอกนางเอกเกาหลี
จริงๆรู้จักรู้จักคิวแทมานานแล้วความจริงรู้จักคิวแทก่อนก่อนที่จะรู้จักซองวอน
เออ อ่าใช่ อ่ะจริงเหรอ
내가 큐 태를 먼저 알았어. 너를 알기 전부 터
아, 아, 알 고 있지, 알고 있 지.
우리 먼저
몇 년 몇 년 차세요?
음.
아 몇 년 차가 아니죠.
저 희 아 저희 몇 년 사귀냐? 아, 며칠 사귀냐?
예 예 예.
사백칠십오 일. 오늘 아, 좀 전에 봤는데 사백칠십오 일 정도, 한 일 년 반 됐나?
아 한국은 하루하루 다 체크하는구나.
아, 그렇죠.
<laughs> เขานับเป็นวัน
아, 그,
어 사백칠십오 일.
ใช
일
네.
่
년 거의 일 년 반 됐 네요.
แต่ว่าไม่เคยครั้งแรกที่พาแฟนมาเจอคิวแท
ครั้งแรก อ่ะจริงเหรอ
อืม
ผมก็ไม่เห็นมีไม่เคยมีแฟน
อีคิวแท
ไม่เห็นโสดอยู่ตลอด
เขาอุตส่าห์พูดสวยๆว่าฉันพาแฟนมาแนะนำให้เธอรู้จักครั้งแรกไม่เคยพาเธอมา
อ่ะจริงเหรอ โอ้แต่ดีใจครับผมดีใจเห็นพี่แพรมีความสุขละ happy
อีนี่ตอบว่าก็ไม่เห็นเคยมีแฟนเบิร์ดกะโหลกให้
จริง เฮ้ยแต่กำกำลังคิดอยู่ว่าเจอพี่แพรครั้งแรกตอน
ไม่เข้าใจไม่เข้าใจ
กี่ปีแล้วนะ
ตอนเกาหลีเอที่เราไปตกตกปลาที่เกาหลีกันอะ
สี่ปีสี่ปีถึงไหม อันนั้นถึงสี่ปีไหม
โอ้ยห้าหกปีแล้ว
น่าจะถึงนะ น่าจะน่า ใช่เหรอห้าหกปีแล้วเหรอ
ห้าหกปี
ตอนนี้ผมยังผมแบบเหมือนสีอุจจาระ
ฮะ
เหลืองๆอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเดี๋ยวผมเออ사장님
사장님 오 셨 어
아 사 장 님 안녕하세요.
마리아 어 ซีโอมาซีโอมาซีโอ
안 녕하세요 사 장님.
아 네.
มา
뭐?
ซีโอมา
뭐?
어,
ซีโอ
뭐?
어 พี่แม่สวัสดีครับ
กดงานทำงานเออ
사장님 사장님
เออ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 
어, 아,
เช็ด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 เก้าอี้เช็ดเก้าอี้โอ้โอ้
สปาเซีย
어.
โอ้
네, 아, 아, ที่นี่ 여기는요 칠십구 층 스텔라 플레이스입니다. 저 바이오 타워에는 이제
예.
โอ
태국에서 두 번째로 높은 건물 이고요.
้
네, 칠십구 층에 있
뭐
โอ้
보고
싶다 이런 내가 미 칠 만 큼 죽고 싶다
내가 이루어 질 만큼 โอ้ยรถดิพี่เพิ่งมาถึงเลยเป็ดรถติดมากเลย
ทานข้าวอะไรแล้วนะคะหรือยังไงดีทักทาย
ดูเลยดูเลย
ทักทายพอเป็นน้ำจิ้ม
โอ้เดี๋ยวนะอ่ะเอ้ย
ไม่ดิที่ไหนเนี่ย
อ่าโอเคโอเคโอเคจุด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 
ไม่ไหน ทักทายยังทักทายยัง
ถ่ายรายการเสร็จมาพี่ถ่ายถ่ายทักทายด้วยพี่ อันนี้ไลฟ์แรกของผมเลยอ่ะ
ถ้างั้น
ฮะ
ผมไม่เคยไลฟ์เนี่ยครั้งแรกเลยพี่ครั้งแรก
ไม่เคยไลฟ์เลยใช่ไหม
ไม่เคยไลฟ์ TikTok
ครั้งแรก
อ๋อไม่เคยไลฟ์เลย
เป็นไงบ้างคะพี่เบียร์
เมื่อกี้ยิงยูนี้ให้พี่ไปแล้ว
อะไรหรอ
เมื่อกี้พี่เบียร์ให้อยู่นี้มันโอเคถ้างั้นทักทายพอเป็นน้ำจิ้มนะคะเดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนนะคะทุกคน มีหลายคนวันนี้
ขาเจี๊ย
อยากเห็นคิวแทกับซองวอนเจอกันนะคะแล้ว
ขาจ้า
이제 밥 먹으러 간다고 인사를 하는 거 야
แฟนพี่แฟนหล่อนะพี่
아, 오케이.
หล่อหล่อมากหล่อมาก
อะไรนะอะไรนะ
หล่อหล่อหล่อ
ใครหล่อ
แฟนพี่แพรไง
เขาชื่อว่าอะไร
송원 씨
ซองโอชิ
아
เหมือนน่ะ
สุดยอดสุดยอดสุด
พัก
어 어디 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 성 성이 뭐 어떻게 돼요?
ยอด 강씨요.
어디 강씨세요?
진주강 씨.
아 진주 강씨. 어! 내 친구도 진주 강씨야.
เออ
사 장님
พักพักเซรอยพักเซรอย
박수를 아
ปักเซลอย
พักเซรอย
ไว้ค่ะทักทายกินข้าวค่ะ พี่เบียร์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
กินข้าวก่อนนะคะ 안녕
바이바이.
안녕 บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันอีกค่ะ บ๊ายบาย